ครับผมสวัสดีนะครับ แฟนๆนะครับ นานาสารพันนะครับ ทั้งคนเก่านะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ตามที่นะครับว่าพี่น้องก็จะเห็นได้ละนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ มันก็มีข่าวอยู่นะครับ ก่อนอื่นครับ พี่น้องไปรับชมคลิปนะครับก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับ
ມື້ນີ້ແອດມິນຊິພາໄປເບິ່ງ ລັດຖະບານລາວປະກາດໃຊ້ອິນເຕີເນັດ Single Gateway ວ່າກຳປູເຈຍກັບລາວຈັບມືກັນເນາະ ອາດຊິຫາລືອີ່ຫຍັງກັນເນາະ ບາງຊ່ວງອາທິດສອງອາທິດທີ່ແລ້ວ. ກຳປູເຈຍນີ້ເຂົາໃຊ້ລະບົບນີ້ກ່ອນເມື່ອປີ 2 ປີທີ່ແລ້ວເນາະ. ດັ່ງນັ້ນແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ລັດຖະບານລາວກັບລັດຖະບານກຳປູເຈຍໄດ້ປະຊຸມຫາລືກັນເນາະ ບາງອາທິດທີ່ແລ້ວ ທີ່ລາວເຊື້ອເຊີນໃຫ້ຮຸນເຊນເນາະ ໄປປະເທດລາວເນາະ ກໍຄືມີກອງປະຊຸມອີ່ຫຍັງຫາລືຈັບມືກັນນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ລາວນີ້ອາດຊິຕັດສິນໃຈເນາະ ກັບມາໃຊ້ອິນເຕີເນັດ Single Gateway ແບບດຽວກັບກຳປູເຈຍ ຫຼື ກຳປູເຈຍເນາະ. ເລື່ອງລາວຊິເປັນຈັ່ງໃດໄປເບິ່ງ. ແຈ້ງການກະຊວງເຕັກໂນໂລຊີ ແລະ ການສື່ສານ ໃຫ້ຢຸດການເຊື່ອມຕໍ່ລະບົບສາຍສົ່ງໂທລະຄົມມະນາຄົມກັບຕ່າງປະເທດ. ປິດປະເທດທາງດ້ານການສື່ສານ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າປິດ 100% ເນາະ. ຄັນຊິໄດ້ຮັບຂ່າວສານ ຫຼືວ່າຂໍ້ມູນໃນນອກປະເທດນີ້ ກໍຕ້ອງເຂົ້າໄປໃນເຊີບເວີຂອງລັດຖະບານກ່ອນ.
ก็นะครับผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่รัฐบาลลาวนะครับ ที่ทำอยู่นะครับ จะว่าไปนะครับ มันก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมประเทศตัวเองนะครับ เพราะในลำพังนะครับ ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ประเทศลาวก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ เงินช่วยเหลือต่างๆนะครับ จากต่างประเทศก็ไม่มีนะครับ ไปขอกู้ยืมใครก็ไม่มีนะครับ คือประเทศก็หนักอยู่แล้วนะครับ แล้วรัฐบาลลาวนะครับ ก็ยังมาซ้ำเติมประเทศตัวเอง ซ้ำเติมคนลาวนะครับ อย่างประเทศไทยนะครับ ว่าเป็นประเทศที่ถูกคนลาวนะครับ ขนานนามนะครับ ว่าเป็นประเทศที่ไม่สงบนะครับ ประเทศที่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่นะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าดูตามสื่อต่างๆนะครับ คนต่างชาตินะครับ ยุโรปต่างๆนะครับ แม้แต่อเมริกานะครับ ประเทศที่ว่าเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับ คนอเมริกาเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ยังบอกว่านะครับ บ้านเมืองไทยนะครับ ถนนหนทางเนี่ยนะครับ หลายรัฐนะครับ ของสหรัฐอเมริกาต้องอายประเทศไทยนะครับ และสิ่งหลายอย่างดีกว่าอเมริกาอีกนะครับ นะครับ คนลาวนี่นะครับ พูดถึงลาวแดงนะครับ ลาวแดงก็คืออะไรครับ คอมมิวนิสต์ครับ นะครับ เพราะว่าจีน ใช่ไหมฮะ จีนกับเวียดนาม นะครับ หลักๆ ใช่ไหมฮะ ว่าสีเสื้อฟุตบอลหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เขาจะใช้สีแดง นะครับ เป็นสีตัวแทนของคอมมิวนิสต์นะครับ ก็เลยมีการเรียกคำว่าลาวแดง นะครับ ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนี่ นะครับ ถูกคนลาวเนี่ยกลุ่มนี้นะครับโจมตี แต่ประเทศไทยก็ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ล่าสุดนะครับก็ มีบริษัทใหญ่ๆ นะครับ ทั่วโลกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 4-6 บริษัทใหญ่นะครับ งบประมาณตัวนี้นะครับ 200,000 กว่าล้าน ที่เข้ามาไทยนะครับ แม้แต่ นะครับ ศูนย์ TikTok นะครับ ก็ยัง ย้ายออกจากสิงคโปร์มาไทยนะครับ มันเป็นฐานข้อมูลใหญ่นะครับ ที่อยู่สิงคโปร์ก็ยังมาไทย นะครับ เห็นไหมครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกกลุ่มนี้นะครับ ต่อว่าตลอดนะครับ ประเทศไทยก็ นะ ประเทศไทยก็มีการพัฒนาต่อเนื่อง คนต่างชาติก็เข้ามานะครับ แต่ต่างกับลาวนะครับ ประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยอยู่แล้วนะครับ เป็นประเทศที่ ด้อยการพัฒนา นะครับ ผมไม่ได้คิดว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา นะครับ สิ่งที่ รัฐบาลหรือผู้นำ นะครับ หน้าที่ที่พึงกระทำและควรกระทำ ก็คือ ต้องทำทุกวิถีทาง นะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อประเทศชาติ นะครับ อันนี้คือ หน้าที่นะครับ หน้าที่ของผู้นำประเทศ ถ้าแบบเอาแบบให้มันใกล้ตัวก็คือ ยกตัวอย่างนะครับว่าพ่อบ้านนะครับ พ่อบ้านนะครับว่าอย่างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย คนที่เป็นผู้นำ ก็จะต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย นะครับ คือต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ คนในบ้านอยู่ดีกินดีนะครับ นี่คือหน้าที่ แต่ทีนี้ว่าผู้นำประเทศนะครับ มันกว้างมันใหญ่นะครับ ผู้นำประเทศนะครับ มีนะครับ สิ่งที่ควรกระทำเนี่ยต้องพัฒนาประเทศ ให้มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ แม้จะไม่ทันประเทศอื่นๆ แต่ก็ขอให้ประเทศนะครับ มีการพัฒนา แต่สิ่งที่ผู้นำลาวทำเนี่ยคือการนะครับ ตอกตะปูฝาโลงประเทศตัวเอง ปิดกั้นเงินลงทุนจากต่างประเทศที่จะเข้ามา ปิดกั้นความเจริญนะครับ การที่นะครับ ยกเลิกนะครับ ประกาศใช้ยกเลิกนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แบบที่ทั่วโลกใช้กันนะครับ การที่ประกาศอย่างนี้ทำแบบนี้นะครับ คือการปิดประเทศ ปิดกั้นข่าวสารจากต่างประเทศที่จะเข้าไป การปิดกั้นนะครับ เพื่ออะไรนะครับ มันคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากรัฐบาลนะครับ หวงอำนาจตัวเอง กลัวอำนาจตัวเองจะสั่นคลอนนะครับ แต่สิ่งที่จะแลกมานะครับ สิ่งที่จะได้มาคืออะไร คือความอดอยากของคนในชาตินะครับ และนะครับ คือทำให้ประเทศนี่หยุดการพัฒนานะครับ แล้วสิ่งที่มันร้ายก็หนักเข้าไปอีกก็คือ มันจะทำให้คนในชาติไม่ทันโลกนะครับ ทำให้คนในชาติน่ะไม่ฉลาด เห็นไหมครับ สิ่งที่รัฐบาลทำไม่ได้ เห็นไหมครับว่าไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้ทำเพื่อคนในชาติ แต่รัฐบาลทำเพื่ออำนาจตัวเอง การที่ประกาศใช้ Single Gateway นะครับ Single Gateway ก็คือว่าศูนย์ใหญ่นะครับ ศูนย์ใหญ่เนี่ยนะครับ ของการที่จะกระจายข้อมูลข่าวสาร ทุกอย่างจะต้องไปที่ศูนย์ของรัฐบาล รัฐบาลจะเป็นคนควบคุมว่านะฮะ ว่าข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยที่จะเข้าไปลาว รัฐบาลจะทำการตรวจสอบก่อน ว่าจะให้คนในประเทศลาวรู้เห็นไหมนะครับ หรือแม้แต่ว่าคนในประเทศลาวเองนะครับ สมมติว่าคนในประเทศลาวเนี่ยเห็นอะไรที่มันไม่ดีอยู่ในประเทศลาว หรือมันเกิดเหตุด่วนเหตุอะไรขึ้นมานะครับ คนลาวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในปัจจุบันที่ผ่านมาใช่ไหมว่าสามารถที่จะถ่ายไลฟ์สดได้เลย ทำให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับ ว่า ณ ตอนนี้เวลานี้เนี่ยลาวเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ แต่พอปุ๊บนะครับว่า รัฐบาลลาวปิดกั้นสื่อเสรี คือไปใช้ Single Gateway รัฐบาลจะควบคุมปุ๊บเนี่ยนะครับ แม้คนลาวเนี่ยถ้าเกิดถ่ายนะครับ ถ่ายแล้วลงโซเชียลปุ๊บ รัฐบาลลาวก็จะทำการตรวจสอบ ถ้ารัฐบาลลาวเห็นว่ามันจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศลาวนะครับ รัฐบาลลาวเขาก็จะไม่ปล่อยออกมาให้คนภายนอกได้รับรู้ คือพูดง่ายๆว่าเรื่องที่มันเน่าเฟะในประเทศลาว มันก็จะถูกหมักหมม ถูกปกปิดอยู่อย่างนั้นนะครับ พี่น้องคิดเอาว่านะครับ ในเมื่อประชาชนไม่มีส่วนที่จะผลักดันประเทศ ประชาชนไม่มีส่วนที่จะกระตุ้นให้รัฐบาลนะครับ พัฒนาประเทศได้เนี่ย คิดเอาว่าเหมือนกับว่า รัฐบาลปิดประตู พี่น้องอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ แบบนี้นะครับ แม้แต่ที่ว่าจะจับผู้คนในประเทศลาวไปปู้ยี่ปู้ยำนะครับ ต่อให้ปล่อยนะครับ ปล่อยให้จีนให้เวียดนามเนี่ยนะครับ เข้าไปกอบโกยมหาศาลต่างๆ หนักกว่าเดิม รัฐบาลลาวก็ทำได้นะครับ โดยที่ว่าคนในชาติลาวนะครับ ไม่สามารถที่จะนำเสนอให้คนข้างนอก คนต่างประเทศได้รู้เลย ใช่ไหมครับ มันมีแต่จะส่งผลเสียต่อประเทศนะครับ ทีนี้ในเมื่อว่าถ้าปิดกั้นประเทศแบบนี้นะครับ มาแน่นอนครับ ยุโรปต่างๆ เขาก็ต้องเริ่มนั่นแหละ ต่อไปเริ่มแบน เริ่มบอยคอตนะครับ มันก็ยิ่งเห็นไหมครับ มันก็จะส่งผลซ้ำเติมแบบทวีคูณหนักหนักเข้าไปใหญ่เลย มันไม่ได้มีผลดีต่อประเทศเลยนะครับ มันมีแต่ผลเสียนะครับ ประเทศจีนนะครับ เขาก็เคยนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับ น่าจะประมาณ 20 ปีแล้วมั้งครับ ผมก็ได้ยินเนี่ยครับ แบบนี้ แต่ว่าจีนเขาก็มองใช่ไหมครับ ว่าการที่เขาทำแบบนี้นะครับ เขาทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่วิธีการที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญได้นะครับ ทุกวันนี้จีนถึงได้เปิดประเทศ ทำการโครงการค้าอะไรต่างๆนะครับ ทำการค้าต่างๆ อะไรต่างๆ ก็คือพูดง่ายๆนะครับว่า มองที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ประเทศจีนนี่ จะว่าไปก็คือเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะ แต่ว่าในการกระทำภาพรวมทุกอย่างนี่ มันไม่ต่างกับโลกเสรีเลย มันต่างกับโลกเสรีประชาธิปไตยแค่ว่าไม่มีการเลือกตั้งแค่นั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่จีนทำทุกวันนี้ มันไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์เลยนะครับ มันต่างกับประชาธิปไตยแค่ไม่มีการเลือกตั้ง แต่รัฐบาลลาว แต่ว่ารัฐบาลจีนนะครับ เขาจะมีความเอาจริงเอาจังมาก คือเขาพยายามที่จะเป็นมหาอำนาจโลกนะครับ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต่างกับโลกประชาธิปไตย เหมือนกับว่าจีนไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดคอมมิวนิสต์มันดีจริงนะครับ คอมมิวนิสต์แบบ 100% มันดีจริงเนี่ย จีนก็ไม่ทำแบบนี้ รัสเซียก็ไม่ทำแบบนี้ ถูกไหมครับ รัสเซียนะครับ เห็นไหมครับ ประเทศรัสเซีย สิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ต่างเลยกับประชาธิปไตย ไม่ต่างกับประเทศประชาธิปไตยเลย ประเทศรัสเซียมันถึงมีความเจริญก้าวหน้า ถูกไหมครับ ถ้าเกิดปิดกั้นจริงๆนะครับ แบบใช้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่มัน 100% ก็คือเกาหลีเหนือ ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละว่าประเทศที่พอใช้วิธีการแบบนั้นปิดกั้นประเทศนะครับ มีข้อห้ามต่างๆให้กับประชาชน มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายนะครับ ประเทศก็เป็นแบบนั้น ก็ถูกต่างชาตินะครับ เขาบอยคอต เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เป็นไงครับ เห็นไหม ประเทศที่เกิดขึ้นพร้อมกัน พอแบ่งแยกกันแล้วใช้การปกครองที่ต่างกัน ความเจริญของประเทศสองประเทศมันก็แตกต่างกัน เพราะว่าอะไร มันขึ้นกับระบบการปกครอง มันขึ้นกับผู้นำนะครับ ผู้นำที่หวงอำนาจตัวเอง ทำเพื่ออำนาจตัวเองนะครับ แต่ก็ได้ซ้ำเติมคนในชาติ ซ้ำเติมประเทศตัวเอง คนในชาติอดอยากนะครับ ประเทศชาติเดือดร้อน แต่ตัวเองมีอำนาจ จะสั่งอะไรก็ได้ จะเอาตรงไหนก็ได้นะครับ จะกอบโกย จะทำอะไรให้ประเทศไหนนะครับ นี่คือความโหดร้ายนะครับของเผด็จการ โอเคครับผม พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ พี่น้องคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยครับ สวัสดีครับ